เอ้ยเสียงดังเสียงดังหนวกหู อยู่ในเขตวัดเขาห้ามเสียงดัง เสียงดังหนวกหู แต่นั่นไปทำ ไอ้แจกันเขาล้มหมดน่ะนะ ก็เดี๋ยวเจ้าของบัวก็ตีให้ นะ แล้วทำไมไม่ลงมากินอาหารกันนะ แม่เทอาหารไว้ให้เขาแล้วนะคะ แต่ไม่ยอมไปกินกัน อยู่กันหลายชีวิต เออ หนวกหูมากเลย ไปกินอาหารไปโน้นแม่เอาอาหารตาตั้งให้แล้วไป โอ้น้ำตาลสวยมากเลยเธอ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัว ไปกินอาหารไปเลยไปกินอาหารไป หนวกหูอีตาย อยู่ในเขตวัดห้ามเสียงดัง <laughs> เทอาหารไว้ให้ก็ไม่ยอมกินแม่เทอาหารให้เขาก่อนแล้วก็เอาไปให้ดำนะคะ ดำก็นอนอยู่ไกลๆ อาหารก็เทไว้ให้ ส่วนนั้นเป็นเมนค่ะ เขาจะอาศัยอยู่บริเวณนี้ค่ะเด็กๆพวกนี้ น้ำตาล น่าเอ็นดู แต่โชคดีอยู่ตรงนี้ว่าถ้าฝนตกแล้วคือเขาก็ไม่เปียกอะค่ะ แม่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ